อย่าพี่อย่าเฮ้ยเฮ้ย
โอเคก็ขอกราบเอาอะไรวะนะก็โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนี่ผมไซโคลาเฟลแล้วก็ท่านหนึ่งแล้วก็ดรีมคุงนั่นเองนะครับก็
สวัสดีค่ะ
อันยัง
วันนี้ก็อยู่ในเกมของ
ใช่ใช่
Minecraft นะฮะก็วันนี้เราจะมาสแนปในโลกของบล็อกเพชรแล้วก็บล็อกทองเพื่อหนีพี่โตนั่นเองนะครับย่านะฮะก็กติกาเหมือนเดิมผมนะให้เวลาคนละ10 นาทีในการหานะครับผมนะแล้วก็เหมือนเดิมสีแดงเป็นนะครับผมง่ายๆเลยชอบแบบน้ำเงินว่ะ
ช่างแวบ
น้ำเงิน
เขาเมินหลัง
ครับ แดงเรียบร้อยดรีมคุงเป็นนะจ๊ะเรียบร้อยนะฮะ
เอา ว่าถึงกูก็เป็นเลย
โอเค ดรีมคุงเป็นพี่โตนะเดี๋ยวไปชื่อก่อนนะครับแล้วก็พวกเราทั้งหมด3คนเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นเพชรหรือจะเป็นทองเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเขารู้ว่าเราเป็นอะไรแล้วก็ไปเปลี่ยนข้างนอกดิ
โอเค รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วไอปลาเป็นเพชร
ไม่หลอกไงหลอกหลอกไงโอ้โห
ห้ามกดแท็บนะดรีมคุงโอเคไปเราไปเปลี่ยน skin ก่อนนะครับเดี๋ยวนะ
ห้ามกดแท็บ กดแล้วหยอก เริ่มแล้วครับผมท่านผู้ชมครับไป
เลยก็ได้คือว่าจะอยู่ให้ศัตรูหน่อยนะครับจับเวลาอะไรบ้าง4
ลุยครับ
นาที
จับเวลาเลยครับผม
จับเวลา 4 นาทีจับเวลาผมท่านหนึ่งท่านหนึ่งอยู่ไหนวะ
จับเวลาเลย
ฉันหนึ่งวะมึงใช่ท่านหนึ่งไหมล่ะฉันท่านหนึ่งไหม
ใครอ่ะเอ้า
อ๋อใช่เหรอ
นี่ใครอ่ะ พี่แซม
ไหนวะ
ฆ่าพี่แซมได้รู้
มันจะมี custom ด้วยนะเว้ยมันจะมีตัวปลอมด้วยนะเว้ย
เอาเหรอพี่
เอ้ยมีตัวปลอมด้วยนะเพื่อน
ใช่ใช่
ใครเนี่ยใครเนี่ย ใครวะ
ไม่รู้หรอก
พี่แซมปะเนี่ย
ไม่รู้หรอกไม่รู้หรอกไม่มี
ไม่รู้
พี่ไม่มีในเกมนี้พี่ไม่อยู่พี่ไม่อยู่พี่ออกเกมไปแล้วเลยพี่ออกเกมไปเลย
เดี๋ยว ตัวปลอมเดี๋ยว What
อะไรอะไรหรออะไรของอะไรของตัวปลอมมันเดินได้ไงงงเหรอ
เนี่ย
ไม่พี่มันอยู่นิ่งๆไงพี่
เอ้ยมันอยู่นิ่งๆนั่นแหละมันเดินได้ตามธรรมชาติมันหันหัวได้ไง
ใช่บางครั้งมันก็เดินบางครั้งมันก็ยิ่งมันก็นิ่งไงมันแล้วแต่อารมณ์ของมันอ่ะเข้าใจปะ
ใช่
อ๋อ
เออใช่มันเป็นตัวปลอมที่พี่ทำมันดีนะครับน้องๆทำแบบโคตรเนียนมหาโหดมหาเนียน
เราก็เหมือนกันนะเนี่ย
ทำแค่ 10วิ
นี่ผ่านไปแล้วทั้งหมด50 วินะครับเฮ้ยพี่โตมาพี่โตมา
เอ้ยเดี๋ยว
อย่านะ
เห็นไหมพี่โตพี่โตสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่โต
อาเบียเบียโดตา
ไหนวะ
ไม่เห็นเลยเอ้ยเขาไม่เห็นเราเฉย
ทำไม ไม่คือพี่วางตัวปลอมไว้ไงพี่แล้วผมก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋อมันก็สุ่มไงตีตายได้ตีตายได้มันเกิดใหม่เกิดใหม่เรื่อยๆตีตายได้ตีตายได้
โอ้โหแต่โอ้โห
อ้าวไม่โกงเลยเอ้าเขาปาเขาไม่เห็นเราจริงๆเว้ยไอ้เจ้าคือทุกคนครับเห็นปะโอ้แล้ว
เฮ้ย
skin เราอ่ะมันเข้ากันนะผมนะนี่ผมอ่านใบให้พี่เป็นทองหรือเป็นเพชรไม่ให้ถ่าย
อะไรวะ
แล้ว
เอ้าเขาไม่เห็นเราจริงเหรอปลาเขาไม่เห็นพี่จริงเลยทุกคนพี่นี่คือปลาอยู่นี่นะผมแล้วก็พี่โตอยู่นู้น
อะไรวะ อยู่ไหนกันวะไม่เห็นอ่ะ
เนียนเฉยเลย เนียนเฉย
เฮ้ยทำไมผมไม่เห็นเลยอ่ะ
ไอ้
ไม่เห็นเลยเนาะ
ใช่
ปลาพี่โตเห็นแล้วพี่โตแล้วดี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 แล้ว
อยู่ไหนอ่ะทำไมผมไม่เห็น ทำไมผมไม่เห็น
เอาเรียบร้อย
ทำไมผมไม่เห็นอ่ะ
พี่โตไม่เห็นผมนะน้องๆเป็นไงผมแล้วผมโคตรเนียนเอาพี่ร้อยพี่ปลาลาฟิวตายครับผมเรียบร้อยครับ
เฮ้ย เอออันนี้จริงจังผมไม่เห็นพี่แซมมันเนี่ย
ไม่เห็นเหรอ
ใช่ผมไม่เห็นพี่เลย
ไม่เห็นก็ยิงแล้วมึงบ้ามึงโกงมึงโกงมาไป
เฮ้ย
เออเรียบร้อย
เฮ้ยพี่โอ้โหพี่เอ้ย
ท่านหนึ่งเงียบมากอ่ะบอกเลยท่านหนึ่งเงียบ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
โอ้ยพี่อย่าจุก
มาก
ท่านหนึ่ง
ดิ
ท่านหนึ่งผมจะจุกเองท่านหนึ่งท่านหนึ่งอยู่รอดท่านหนึ่ง
วิธีความเนียนนะ
ไม่ได้
คืออาเบียเบีย
เอ่อคลิก
ไม่ได้พี่
คลิกซ้ายหนึ่งทีที่หน้าจอ
โดตา อาเบียเบียโดตา
อะไร
อาเบี
หมุน
อะไร
ยเบียโดตาตึง
ตรงๆ เหมือน
พี่
ดึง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 
NPC อ่ะท่านหนึ่ง
พี่อย่าจุกได้ไหมผมขอร้อง
ถ้าหนึ่งลองคลิกซ้ายคลิกซ้ายที่หน้าจอมันหัวไม่ได้ตรง
ปุ๊บเฮ้ยเฮ้ยขอโทษอุ้ย
ไม่ ไม่
อุ้ยจะตายอุ้ยจะตายโอ้โหเรียบร้อย
จ้ะ
ๆถ้าหนึ่งเอาหัวให้ตรงๆเออนั่นแหละ
วิดาบ แม่งแรงมากพี่แป้จริงแล้วเป็นเพชรจริงๆเป็นเพชรจริงๆพี่ไปแล้วเป็นเพชรจริง
เฉยๆหนึ่งเป็นเพชรที่อยู่ที่ทองนะ
จริงจัง
ถ้าหนึ่งเป็นเพชรที่อยู่ที่ทอง
ๆเออ ใช่เป็นเพชรที่อะไรวะเนาะ
ไม่ไว้ใจอะไม่ไว้ใจใครเลยเนี่ยตอนเนี้ย
เออเขาเป็นเพชรแต่เขาอาจจะเขาเป็นเพชรแต่เขาไม่บอกว่าเขาจะอยู่ไหนใช่ไหมใช่ไหมท่านหนึ่งโอ้โหอยู่แบบ
เห็นไหมที่อยู่ที่ทองอ่ะ
ใช่
โคตรเตียนอ่ะ
เฉียดฉิวมากเลยเหมือนดีจะเจอแต่ดีไม่เจอก็กระจอก
เอาดีเอาดี
ใช่เลย30 วิพี่บอกเลยห่างกันไม่ถึง20บล็อก
เออ
หนึ่งสองสาม
อย่า
โคตร
สี่
พูดแบบ
ไก่โอ้
ห้า
นั้น
ยน้ำเลยเหรอ
มันดำบล็อกเลยนะ
หก
ผ่านไปแล้วเหลือ20 วินาทีเท่านั้นนะฮะจริงตอนนี้ห่างกันไม่ถึงประมาณ
เฮ้ย
เออ
เกือบ10บล็อกอ่ะ
เออ
เอ้ยตอนเด็กตัวโตตอนเด็กโอ้ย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 เอาของผม
เอ้ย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  เออ
ขอโทษนะหนึ่งขอโทษผมผิดไปแล้ว
พี่โตชนะ
จ้าพี่โตชนะ
ไป ก็พูด
ใช่ท่านหนึ่งสม ไปท่านหนึ่ง
ทึมทึมทึม
โอเคสีแดงท่านหนึ่งเป็นแล้วเรียบร้อย
โอเค
เรียบร้อยท่านหนึ่งเป็นครับผมท่านหนึ่งเป็นพี่โตเลยผมแอบแล้ว
เออแล้วพี่ถ้าผมสงสัยอย่างหนึ่งอะถ้าเกิดผมแบบเป็นเพชรแล้วเปลี่ยนเป็นทองได้ปะ
ได้
ได้
ได้เหรอโอ้โหอย่างนี้เหลี่ยมมันเลยดิพี่
แล้วแต่เลยแล้วแต่เลยใช่เฮ้ยมา
โอเค
เมื่อกี้ใครวิ่งผ่าน
ผมรอดชัวร์
2,000 years later. 2,000 years later. 2,000 years later.
9 8 7
เอ้ามาทำไม
6 5 4
ฮัลโหล
3
ฮัลโหล
2 1หมดเวลาเรียบร้อยท่านหนึ่งครับ
เย้
เย
เย
ท่านหนึ่งเวลาท่านหนึ่งไม่สา
้
้
มารถฆ่าใครได้นะผมท่านหนึ่งเกือบฆ่าผมได้ท่านหนึ่งก็ห้ามตีรัวท่านหนึ่งเข้าใจปะท่านหนึ่งเป็นรอบท่านหนึ่งไม่ต้องมารอบนอกเลยท่านหนึ่งไป
ไปทุกคนไปดีกว่า
อยู่แล้ว
อุ้ยเล่นแบบตอนกลางคืนด้วยนะ
1 2 3 4 5 6 7
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหใจเย็นพี่
เอ้ยรีบเหรอ
เร็วโวดแล้วนั่นอะเร็วโวดนั่นอะ
พี่ก็เกินไป
11
เรา ลองหาที่ที่แบบ
2
ผมเชื่อเลยพี่หาผมไม่เจอแน่นอนผมไว้ให้ว่าผมแอบที่เดิมเดี๋ยว
เจอแล้ว ทีพีไป
เดี๋ยวนะยังไม่ได้เปลี่ยน skin เลยนะ
เฮ้ย
เปลี่ยนเรียบร้อย
เฮ้ยห้ามกดแถวหน่อยลืม
อ้าวพี่เอ้ย
20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 RB RB อโนตามผมรู้แล้วครับผม
ผมบอกเลยผมแอบที่เดิม ผมไปให้
RB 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 ฮะแอบในล็อบบี้นะเว้ยห้ามโกงนะเว้ย
อืม
ไปโกงตัวคนดูด่านะเข้าใจบ้าง
อืม
เฮ้ย
ผมไม่ได้แอบล็อบบี้
มีคนมาเป็นพ่อเพชรมีคนเป็นพ่อเพชรเออเอาไม่ใช่ผมโดนหลอกทุกคนเฮ้ยไอตัวนี้แน่นอนตัวนี้แน่นอนจับจับ เอาไม่ใช่วะทำไมไม่วิ่งวะมันไม่น่าใช่
ว้า วพี่อุ้ยผมอยู่ใกล้พี่มากเลยอะ
จริงเหรอเอ้ยห้ามกดแท็บเฮียลืมเฮีย
พี่
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
เอาเกือบเกือบเกือบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนนอนมีคนนอน
อ้าว โอ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
เรียบร้อย
มาอะไรแถวนี้
ถ้าปาไปบล็อกเพชรแล้วนอนต่อหน้าต่อตา
เอา ลาเฟลเรียบร้อย
เรียบร้อยมาตายครับผมตั้ง
เกิดจะไป
ฮะ
จู้จู้
เหรอ
ดูทีพีมาทีพีมาดู
ใช่ไหม ชื่ออินวะ อินวะ อินวะอินวะอินวะ
พี่แสมไม่เห็นเมื่อกี้ก็ผ่านไป
อินวะ ขี้โม้เนี่ยขี้โม้เนี่ยจริงเหรอดีมโคงดีมโคง
เอา เอาชิบหายแล้ว
เฮ้ยดีแน่นอน100%
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ถ้าหนึ่งหน้างอคอหักผมรู้
เออ
นี่เรียบร้อยถ้าหนึ่งผมจะสอนวิธีแอบท่านหนึ่งนะ
ทีม
เออ
ถ้าหนึ่งเวลาท่านหนึ่งแอบท่านหนึ่งก็คลิกซ้ายแล้วมองหน้าตรงหนึ่งทีว่าท่านหนึ่งจะได้แบบไม่คอหักใช่
อ๋อ
เฮ้ยอันไหนอันไหนอันไหนหรือเปล่า
รอดชัวร์รอดชัวร์
เอ้ยไม่ใช่วะ
รอด
เฮ้ยดิมใบได้บอกเป็นอะไรอ่ะขอใบนิดนึง
อ่าผมเป็น
เฮ้ย
ชุบชุบเป็นไร
เป็นคนซ่อนแน่เลยอ่ะเป็นคนซ่อนแน่
เฮ้ยเฮ้ยไม่น่ารู้เลยว่ะนี่ไม่น่ารู้จริงไม่น่ารู้จริง
ใช่ <laughs>
เป็นไรอ่ะบอกหน่อยดิ
เป็นคนครับ หยอก
ๆเออ
เป็นบล็อกอะไรอ่ะบอกหน่อยสิ
ผมเป็น
เป็นบล็อกบล็อกบล็อกใช่ไหม
เฮ้ยเป็นหมาเหรอ ดีเป็นหมาวะทุกคนไอ้นี่
พี่ผมเป็นทองอ่ะผมเป็นทอง
เป็นทองใช่ปะกดแท็บเพื่อเช็คได้ป่ะเนี่ยเช็คความปลอดภัยได้ป่ะ
อ่ะ อ่าเช็คได้พี่เช็คได้เช็คได้เช็คได้
โอเคไปทองนี้ได้เอ้ยมีคนเป็นไม่โตอ่ะเอากูด้วยว่ะ นะ
แต่พี่ต้องหาผมให้เจอนะ
เออ
เจอดิโอ้โหเราพี่แล้วน้องอะไรพี่ไม่เคยเซียนเคยหาไม่เจอ
บางทีมันก็เลยฝั่งมานะพูดอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ ใช่เหรอวะพูดอย่างนี้เนี่ยตายทุกคนอ่ะจริง
แต่ผมอาจจะเหลี่ยมไปเป็นเพชรก็ได้นะพี่
อย่าไป เอาให้กูกดแท็บค้าง
อย่าพี่อย่าอย่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
อันแน่เอ้ยมันโดดได้ทางนี้เราลืม โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยโอ้
7 8 9 20 21 30โอเค
เฮ้ยไปเกินอย่าพึ่ง
เฮ้ยโอ้โหเกินไปว่ะ
โคตรขี้โกงเลยโอเคจับเวลาสิ
พี่โอ้โหพี่ก็เนาะ
<laughs> ก็ไม่กูแอบเรียบร้อยแล้วไม่ใช่อะไรหรอกทุกครับตอนนี้ผมจะเล่นฉากที่เสี่ยงตายสุดเท่าที่ผมเคยเล่นมานะครับน้องๆ
อ่ะผมเนียนแน่นอนพี่
เหรอคะทุกคน จริงเหรอ
ไปละไปละ
ใช่อยู่แล้ว
เฮ้ยมาดิผมนี่มา อย่าเข้ามา
อ่า
อย่าเข้ามา
เอาแล้วไง
อย่าเข้ามา
เอาไปไหน
เออมันต้องออกมาทางนี้เฮ้ยเฮ้ยมันหายไปแล้ว ทุกคนเราไม่โตนะไม่โตกำลังไล่มาตรงเพชรนะครับทุกคนระวังด้วยใครจะเป็นเพชรระวังด้วยครับ
โอ้โหรอดอยู่แล้วเป็นทองครับผมอุ้ยนั้นพูดไปแล้ว
จริงเหรอเฮ้ยมันเป็นเพชรว่ะมึงโกหกอ่ะ
ใช่ เมื่อกี้
เฮ้ย
มีเพื่อนผ่านไป
เฮ้ย ชุบชุบ
คงไม่โอ้
โอ้โหก็เนียนถ้าผมไม่เนียนนะผมให้ทุกคนต่อยผมเลยทุกคนให้แบบว่ากดไลค์เลยถ้าผมไม่เนียนกดไลค์อ้าวอะไรวะนะ ผมมาเนียนสุดแล้วครับน้องๆมันคือการเป็นซ่อนแอบที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมานะตอนนี้ผ่านไปแล้วทั้งหมด50วินาทีเท่านั้นนะครับน้องๆดูกันว่าพี่ปาคนนี้สามารถจะหาพวกผมเจอหรือไม่นะจ๊ะ
ลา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  ไม่เจอหรอก
ป้าหาพี่ไม่เจอนะป้าต้องไปกลับไปเรียนซ่อนแอบใหม่นะที่โรงเรียนซ่อนแอบวิทยาลัย
จริงเหรอคะ
ใช่แล้วครับ อยู่ไหนอ๋ออยู่ไหนรู้อยู่ไหนรู้ เนี่ยป้ายังหาพี่ไม่เจออยู่ป้าโคตรกระจอกเลยอย่างนะครับน้องๆดูดิ
เฮ้ย
หาพี่ไม่เจอเลยโคตรกระจอกกระจอก
ไงนะคำว่ากระจอกอะ
กระจอกบอกจริงไงพี่ใบให้อ่ะพี่เป็นเพชรอ่ะพี่ให้กดแท็บเลยอ่ะทุกคนเป็นรอบสุดท้ายแล้วเราเป็นรอบ final ผมให้กดแท็บรู้เลยว่าใครเป็นอะไรบ้างบอกแค่นี้เลยเฮ้ยเชี่ยเดี๋ยวพี่โตเดินผ่านหน้า
อ่านอ่า อ่าได้ได้ได้
<laughs> ตกใจหมดเลย ดูว่าเรามาแล้วพี่โตตอนนี้พี่โตอยู่บนเขาวงกตนะครับใช่ไหมพี่โต
ใช่ค่ะ
รอดยังไงก็รอดเอ้ยโอ้โหดีเลยครับแบบ
เมื่อกี้ว่ายิงธนูใส่หน้าพี่โตอ๋ออันนี้มันผ่านดีเหรอ
ใช่ใช่พี่
อุ้ย มีคนเริ่มมีคนเลยทุกคน
ใครเลย
นี่เลยโตเลยเหรอพี่โต
พี่โต
ผ่านเลยได้ไงเนี่ย
ตั้งแต่ก่อนอัดคลิปกันเลย
ผ่านแล้วทั้งหมด 1 นาที 50 วินะครับ มันนะผมว่าผมควรที่ไปเดินไปชมโลกภายนอกบ้างนะฮะเราควรที่
เออผมก็อยากออกไปมั่งนะพี่
เอาท่านหนึ่งโดนเหรอ
เอาแล้ว
ใช่
เรียบร้อยท่านหนึ่งโดน
โดนเปิดแล้ว
เอ้ย
แล้วผมจะละทุกคนผมกำลังจะมาช่วยเลยท่านหนึ่ง
เฮ้ย เอาแล้วไงเอาแล้วไงเอาแล้วไง
ผมกำลังจะมาช่วยเลยอะไรของท่านหนึ่งท่านหนึ่งตายทำไมอ่ะ
เอาแล้วไงเอาแล้วไง เอาแล้วไง
ชุบ ชุบ
เอาแล้วไง
อดีตพี่โตอะฆ่าผมไม่ได้หรอก
พี่โตไม่เห็นน่ะ
โอ้ยมาตีโดนเลย
พี่เฮ้ยผมลืมหยิบอาวุธมาโอ้โหเอ้ย
โอ้ ยลืมหยิบมาก็ได้ โอ้เอาเนียนเฉยเลยเหรอเอ้ยไม่เนียนดิอาบีอาบีอาโดตาอาบีอาบีดาฟุต
เฮ้ยพี่โตไม่เห็นว่ะ
โดนามีนาโม
พี่โตไม่เห็นว่ะ
นาโมนาโมอ้ากูหาไม่โตเฉยเลย อาบีอาบีดาฟุตเดจิโกนามีนาโม
พี่โตอยู่นี่พี่โต
เฮ้ยเฮ้ยไม่เนียนเฮ้ยเฮ้ยขอโทษโอ้
เอ้าเฮ้ย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
อย่าอย่า จุ๊บ
เอาแล้ว
มองท่อมาริโอ
โอ้โห <laughs> ตื่นตื่นตื่น
ติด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 ไอ้นี่มาดิม
อะไรพี่พี่จะโบยผมทำไมเนี่ย
เอา ไอ้ปากก็เชื่อเฉยเลย
เออ
มันตัวปลอมมาหรือเปล่า
พี่
โดตาชุบ
เอาแล้วไงเอาแล้วไง ผมรับกรรมแทนพี่ไงประเด็น
ใช่เหรอเฮ้ยเนียนแล้วไม่เนียน
ใช่
เนียนแล้วคนนี้แล้วเนียนแล้ว
ผมก็เนียนมากพี่
เอ้ยเอ้ยเห็นดีแล้วทุกคนครับ ปาดีสู้ๆผ่านไปแล้ว3 นาทีเหลือ1 นาทีนะสู้ๆนะพี่เป็นกำลังใจให้นะพี่เป็นกรจคลมคลนให้
No เอากูมานี่ทำไมเนี่ยโอ้ย
ว่าดีไปไหนวะ ชวับชวับ
no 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 no
ชวับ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 
แชร์เว็บแชร์เว็บแชร์เว็บ
ชวับเดี๋ยวผ่านไปแล้วสี่เหลือ40 วิแล้วนะพี่รังคาญเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้อง กูกำลังคานเลย ไอ้ยังไม่มองอะไรเลยไม่มองของโนโฮตอโล
โชคดี
กระบอกของโนชุบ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 
เหลืออีกกี่วิพี่
ชุบ หรือว่าถามสิพี่ทำนั้น
30 วิเย่
เฮ้ยไอ้แน่ไอ้แน่พี่โตอะไรพี่โตอะไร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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปกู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 ไปแล้ว พี่โตอย่าฆ่าผมเลยครับพี่โต
ดูคนอื่นฆ่ากันนี่โคตรหนุกอะ
ขอร้องไอ้ดิมไอ้ดิมไอ้ดิม ชุบชุบจุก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 ชุบ ชุบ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 โอ้โหโคตรมันเลย
อ้าว <laughs> ก๊อตก๊อต
มันจริง ชุบชุบ
อะไรวะ
พี่มาหาผมป่ะ
เอาให้กดให้ผมไปกดอะไรวะ ชุบแอบหนีแล้วเฮ้ยผมหลุดเฉยเลยเหลือเวลา5 วิ5
เอาแล้วไง
โอ้ย
4
โอ้ชนะ
ลำไย
3 2 1หมดเวลาโอ้ป่าพี่นอ้นอยู่นี่ไหมป่าพี่นอนอยู่นี่เอ้ยอย่ารอบนอก้เอ้ยเอ้ยอย่า
เย เย เฮ้ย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 พี่ลุมพี่ลุมพี่ลุม
เอ้ยเอ้ย แล้วมึงจะตีกูทำไมเนี่ยบอกรู้
พี่ลุม
เหมือนไส้
ไว้เลยดูดู
เหมือนไส้แบบ
โอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมนะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด
แก่
subscribe ด้วยนะผมนะเขาน่าอยากให้แอบเป็น
โอ้น่าจะเอ็นช้าแล้วมันจะได้ตีแบบโอ้โห
ไม่
แรงๆหน่อย
ว่ะนะ ก็ใครเขาน่าอยากให้แอบเป็นแอบบล็อกอะไรหรือว่าแอบหนีขั้นก่อนอะไรก็อยู่ในคอมเมนต์ด้วยผมสำหรับคลิปนี้พวกผมทั้ง4คนก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด
ไส้
subscribe ด้วยบ๊ายบายครับผม
เย้บ๊ายบายครับ